เพลงง่ายๆค่ะคือถ้าสมมุติเราไปทำกิจกรรมหรือเราไปละลายพฤติกรรมอะไรเนี่ยอย่าใช้เพลงยาก
อ่า
เราต้องดูเพลงที่ทุกคนร้องได้ทุกคนเคยได้ยินไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็แล้วแต่
อืม แนะนำนะคะ เอาให้ง่ายจริงๆอย่าใช้เพลงชาติเพราะว่าคนเคยบอกว่าเพลงที่ร้องได้ทุกคนก็เพลงชาติเพลงชาติเป็นเพลงที่ร้องยากมากนะ เรนจ์กว้างมากนะอยู่ดี
ยาวด้วยนะคะ
ยาวด้วยอยู่ดีก็แบบว่ารีบใช่ที่อยู่ดีก็เสียงโซปราโนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะยากมากนะคะเอาเพลงอะไรดีคะที่จะได้ทุกคน
เพลงช้างค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเพลงช้างก็จะมีคำถามค่ะช้างกี่เชือกคะ ก็จะมีช้าง3เชือกกับช้าง5เชือกใหม่ๆเราก็งงเอ๊ะช้าง3เชือกกับช้าง5เชือกคือยังไง
เออพี่โตมากับช้างสามหรือช้างห้า
3ค่ะช้างช้างช้างคุณว่าโตมาจาก3หรือ5คะ3
ช้างช้างช้างกับอีกอันนึงอะไรนะ
ช้าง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 
ช้าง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 อ๋อช้างห้าช้าง
ค่ะ
ฉันช้างห้าช้างก็จะมาเถียงฉันเองไงฉันโตมาแบบนี้
ใช่ บางคนเขาโตมากับ5เชือกพอเรามา3เชือกเขาก็งง
ช้าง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 
ค่ะ
เออนี่เงาช้างห้า
วันนี้เราตกลงร่วมกันก่อนอันนี้ค่ะคือข้อตกลงร่วมกัน
โอเค โอเค
ถ้าเราต้องไปนำกิจกรรม
โอเคเราโหวตเราก็ได้
ในห้องใหญ่ๆ ใช่เราโหวตเอาจะเอา3เชือกหรือ5เชือกดีคะ
เอากี่เชือกกี่เชือก
เอากี่เชือกเอากี่เชือก
สาม สามอ่ะสามก็ได้
3 3นะคะถ้า3เชือกอ่ะ
Play simple เอามา
เพลงนะคะช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงหรือว่างามีหูมีตา
ง่วง มีหูมีตาหางยาว
หางยาวทุกคนร้องได้
ค่ะ
ที่บ้านร้องได้ลูกร้องได้แม่ร้องได้ครูร้องได้
อ่า ค่ะครูร้องได้ก็เป็นบุญแล้วล่ะค่ะ
ทีนี้ ไม่ต้องร้องใช้ปรบมือตามจังหวะเพลงช้างเพลงช้างเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเพลงอื่นก็ได้นะคะที่คุณคุ้นเคยแล้วก็ทุกคนในท้องถิ่นของคุณรู้จัก
อ่า อ่า
อ่ะปรบมือวิธีปรบมือนะคะ
โอ้ยจังหวะเร็วเหลือเกินแม่คุณเอ้ย
แล้วก็ให้แบ่งฝั่งกันแบ่งทีมกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่ามาเอาเราตบมือก่อนนะคะ
ตบมือกันก็ได้ค่ะพร้อมๆกันนะ1 2 3
อ่าหนึ่งสองสาม อ่า
เย้